องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนัดประชุมเพื่อพิจารณาบันทึกถ้อยคำยืนยันข้อเท็จจริงของฝ่ายผู้ร้องและผู้ถูกร้อง กรณีคำร้องขอให้ศาลวินิจฉัย การแก้รัฐธรรมนูญขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยการประชุมในวันนี้นะคะศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาพยานที่จำเป็นต้องขึ้นเบิกความด้วยวาจาต่อศาลในการไต่สวนพยานในวันที่ ห้าถึงหก กรกฎาคม ทั้งนี้ในช่วงเช้าที่ผ่านมากองทัพปลดแอกเพื่อประชาธิปไตยประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย คนค่ะ ได้เดินทางมาชุมนุมหน้าอาคารสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ ริมถนนแจ้งวัฒนะ โดยการชุมนุมในครั้งนี้ก็เพื่อให้กำลังใจและปกป้องการทำหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ให้ถูกกดดันจากฝ่ายต่างๆ ซึ่งกองทัพปลดแอกเพื่อประชาธิปไตยจะชุมนุมอยู่หน้าศาลรัฐธรรมนูญ จนกว่าจะไต่สวนจะแล้วเสร็จในวันที่ หก กรกฎาคมโดยยืนยันว่าทางกลุ่มไม่ฝักฝ่ายฝ่ายใด และพร้อมเคารพคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ และไม่กังวลนะคะว่าจะเผชิญหน้ากับมวลชนกลุ่มไหน เพราะเป็นการชุมนุมอย่างสันติ
เรา จะอยู่กันจนกว่าศาลจะ ทำหน้าที่ การสอบสวนสืบสวนเสร็จนะครับ
ถ้ามีกลุ่มมวลชนกลุ่มอื่นมาตอนนี้จะยังไงคะมันจะมีการเผชิญหน้ากันอย่างนี้กลุ่มเราทำ
เราเชื่อว่าคงไม่มีใครเพราะว่าเรามานี่มาด้วย ความสุจริตใจและก็มาด้วยสันติวิธีเราไม่ได้มาท้ารบกับใครครับ
เห็นว่าในส่วนเครือข่ายทั่วประเทศนี่ก็เตรียมกำลังไว้แต่ที่ยังยังไม่เดินทางมานี่มีอีกใช่ไหมครับ
ก็มีครับมีครับถ้าหากว่า ส่วนที่มากรุงเทพแล้วมีเหตุการณ์ที่ ที่เราไม่พึงปรารถนาเกิดขึ้นเนี่ย ก็มวลชนที่อยู่ข้างหลังเรายังมีอีกเยอะครับ
Standby อยู่ครับ standby รออยู่
ครับ
นอกจากนั้นการประชุมของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ยังมีการพิจารณาคำร้องของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ อดีตสวสรรหาที่ยื่นคำร้องตามมาตรา หกสิบแปด ให้พิจารณายุบพรรคประชาธิปัตย์จากเหตุการณ์ความวุ่นวายในรัฐสภา ช่วงที่มีการพิจารณาพรบปรองดอง ซึ่งถือเป็นการขัดขวางการทำหน้าที่ของรัฐสภา และเข้าข่ายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย